ถ้าวันหนึ่งคุณทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยมือของตัวเองคุณคิดว่าชีวิตจะเป็นยังไง เศรษฐีนีคนนี้สั่งทุบรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมทั้งที่ชาวบ้านเตือนจนปากฉีกแต่คืนเดียวหลังจากนั้นพระพุทธรูปในบ้านกลับหลั่งน้ำตาต่อหน้าต่อตาเธอ และสิ่งที่เกิดขึ้นถัดมามันรุนแรงจนไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าพูดถึง นี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้คนทั้งหมู่บ้านเชื่อว่ากรรมไม่เคยรอใคร เศรษฐีนีทุบทำลายรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมเพื่อสร้างคฤหาสน์องค์พระพุทธรูปหลั่งน้ำตาและกรรมตามสนองทันตา เสียงค้อนไม้กระแทกกับหิก กังวานสะท้อนทั่วลาน ฟุกละอองลอยฟุ้ง กลิ่นปูเปียกชื้นคละเคล้าลมเย็น เศรษฐีนีมองผะ ดวงตาแข็งกร้าว ไม่มีสระแอลังลังเล รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมตั้งอยู่กลางลาน ถูกแซะทีละชิ พื้นดินสั่นแผ่ว เหมือนมีบางสัตว์ไม่พอใจ เสียงช่างพึมพำ บรรยากาศหนาววู เหมือนอากาศหดสระแอ ความเงียบหนักอึกจนหายใจติด เศรษฐีนีเร่งให้ตีแรงขึ้น ไม้ค้อนฟาดลง แตกเปรี้ย เศษหิกระเด็นโดนแขนเธอ แสบร้อนวูบ แต่เธอไม่หัก ทันใดนั้น พื้นใต้รูปปั้นที่แตก เผยรอยดาสีคล้ำ เหมือนถูกเขียนด้วยสิ่งที่ไม่ใช่หม ลมพัดสวนแรง กลิ่นธูปเก่าแก่โชยขึ้นมาจากดิน ทั้งที่ไม่ได้มีใครจุ ช่างคนหนึ่งเงยหน้า ตาเบิกโพ เขาชี้ไปทางศาลเก่า เสียงสั่นจนคำขาดครึ่ง องค์พระพุทธรูปในศาล มีหยดสระไอไม้ม้วนไหลลงจากแก้ม เงาแสงสะท้อนเป็นทางยาว เหมือนกำลังมองมาทางกอ เศรษฐีนีชะงัก ขนอตั้งวาบทั้งตัว ปลายหาเย็นวูบเหมือนถูกน้ำแข็งแตะ เสียงแตกร้าวดังลั่น รูปปั้นกวนอิมที่เพิ่งถูกทุบ ผีกเริ่มแยกออกเอง ช้าๆ เหมือนมีสิ่งบางอย่างกำลังก้าวออกมา เธอถอยหลัง เท้าเหยียบเศษหิกแหลม เลือดซึมอุ่น แต่ความหนาวรอบตัวกลับยิ่งชา ลมแรงบ้าคลั่ง ประตูศาลกระแทกดังปะ เหมือนมีมือมองไม่เห็นกระชากจากด้านใน เสียงผู้หญิงแผ่วเบา ลอยมาตามสายลม ต่ำลึกและขาดหัว เหมือนร้องเตือนใครสักคน เศรษฐีนีหันขวับ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุ ภาพรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว ลานก่อสร้างมืดลงอย่างผิดธรรม เธอพยายามตะโกน แต่เสียงไม่ออ และในขณะนั้น รูปปั้นที่แยกออก เผยเงาร่างสีหม คลานออกมาอย่างช้าๆ ราวกับเคลื่อนอยู่ในน้ำหนือ ดวงตาของมัน มืดทึบ แต่สะท้อนแสง จ้องตรงมาที่เอ เธอก้าวถอย แต่พื้นใต้เท้ากลับยุบ เหมือนถูกมือเย็นเยียบคว้าไว้จากสระไอไม้ม้วน ลมหายใจเธอขาดหัว หัวใจบีบรัด เสียงดังตุในอก เหมือนบางสิ่งกำลังจะ เสียงในอกเต้นรัว เหมือนถูกบีบคอจากภายใน ลมหายใจสะดุด เหมือนมีเข็มนับร้อยจิ้มเข้าทุกจุดของผา ร่างเงาสีหม คืบคลานเข้าใกล้ ทุกก้าวที่มันขยับ พื้นดินสั่นแผ่ว เหมือนกำลังเตือนให้ถอย แต่ขาเธอกลับชา ขยับไม่ได้แม้แต่นี สายลมตีใบหน้า เย็นจนเจ็บ เหมือนใครใช้มือเย็นเฉียบลูบช้าๆ จากแก้มลงถึงลำคอ เศรษฐีนีพยายามกรี เสียงเธอถูกกลืนหาย เหลือเพียงเงาเสียงแตกพร่า เหมือนมีบางสิ่งมาปิดกระบะไว้ เงาร่างค่อยๆเงยหน้า เผยสัตว์บางอย่างคล้ายรอยแตกร้าว เหมือนรูปปั้นกำลังกลับมามีชี แต่เป็นชีที่ไม่น่าจะอยู่ ดวงตามัน วาวขึ้นทีละนิด เหมือนมีแสงซึมออกมา เป็นแสงที่ทั้งเย็นทั้งเจ็บ เหมือนกรีดเข้าไปในจิตข้อ เศรษฐีนีขืนตัว มือเธอกวาดไปโดนเศษหิ คมบาดฝ่ามือ เลือดอุ่นไหลซึก แต่ความหนาวรอบตัวกลับยิ่งรัดแน่นขึ้น เหมือนโลหิตเธอไม่ใช่ของเธออี ช่างก่อสร้างที่ยืนห่างออกไป หน้าเขาซี ดวงตาสั่นระริก เขายกมือปิดปาก เหมือนเห็นสิ่งที่ไม่คอวเห็น แต่ก็ขยับไม่ได้เช่นกัน เสียงกรอบแกรบดังใต้ดิน เหมือนกระดูกเก่าแก่กำลังขยับ เหมือนพื้นทั้งลานมีชี และกำลังหายใจพร้อมกัน เศรษฐีนีหันไปทางศาล องค์พระพุทธรูปเดิม ที่มีหยดสระไอไม้ม้วนไหลลง ตอนนี้กลับมีหยดไหเพิ่มขึ้น แต่สีของหยดนั้น ข้น และเข้มขึ้น จนไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำ หรือสิ่งอื่น ลมแรงวาบ จนผ้าคลุมไหล่ของเธอถูกกระชากปลิว เหมือนมือใครสักคนดึง แรงจนเกือบทำให้เธอละ เงาร่างตรงหน้า ขยับเข้าใกล้อีกก้าว มันยกมือ นิ้วเรียวยาวผิดรูป เหมือนแตกออกจากเนื้อหิก และปลายแต่ละนิ้ว ชี้ตรงมาที่อกของเธอ ใจเธอกระตุก เหมือนมีเชือกมองไม่เห็นรัดวงอก แน่นจนหายใจไม่อะ เสียงกระซิบดังขึ้น จากทุกทิศ ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นหลายเสียง ทับซ้อนกัน ต่ำบ้างสูงบ้าง เหมือนร้องขอ เหมือนโกร เหมือนเตือน จนฟังไม่ออกว่าเสียงไหนมาจากสระไม้มาลาย เศรษฐีนีจ้องเงานั้น สายตาเธอสั่น โลกหมุน ภาพเบลอ ราวกับดวงตาเธอถูกอะไรบางหยอกดึงออกจากด้านใน ร่างเงานั้นเอียงศีรษะ เหมือนกำลังฟัง เสียงหัวใจเต้นของเธอ และยิ่งมันฟัง ยิ่งเข้ามาไกล ปลายนิ้วมันแตะใกล้หน้าอกเธอ ลมหายใจเธอสะดุดอีกครั้ง เหมือนกำลังจะขาด และทันใดนั้น เสียงแตกดังสนั่น มาจากส่วนลึกของรูปปั้นกวนอิมที่ถูกทุบ ทุกสายตาหันไป แม้แต่เงาประหลาดตรงหน้า ก็หยุดนิ่ง ชั่วเสี้ยววินา เศษหิที่กองอยู่ เริ่มเคลื่อนตัวเอง ราวกับมีชีวิต ไหลรวมเข้าหากัน ทีละชิ ทีละก็ พื้นสั่นแรงขึ้น ฝุ่นควันลอยปกคลุม กลิ่นคาวโลหะหอมอคอ ลอยขึ้นมาตีจมูก เศรษฐีนีพยายามถอย แต่มือเย็นเยียบ คว้าต้นแขนเธอไว้จากด้านหลัง นิ้วแข็งราวกับเหล็ก รัดแน่นจนกระดูกกลั่นเบาๆ เธอหันกลับ และเห็นใบหน้า ที่ไม่ควรมีอยู่ในโล ใบหน้านั้น พะแหลก เหมือนถูกปั้นจากขี้เถ้าร้อน ดวงตาเป็นรูว่าง ลึกจนมองไม่เห็นก็อะ แต่ความเย็นจากมัน แผ่ออกมาจนผิวเธอชาแปลบ ริมฝีปากที่แตกเป็นร่อ ขยับช้าๆ เหมือนกำลังสะกดคำที่ไม่มีใครฟังอะ เสียงนั้น ลอดออกมาจากร่องรอยแตกร้าว ต่ำ หนัก ครุขระจนเหมือนเสียงดินถล่ม กระแทกเข้าแก้วหู จนเธอหน้ามืดวูบหนึ่ง เศรษฐีนีหมดแรง ขาเธอสั่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกออกเป็นสา เธอพยายามดึงแขนออก แต่แรงบีบของมือประหลาด แน่นขึ้น ทีละนิด เหมือนมันกำลังชิมความหวาดกลัวของเธอ สายตาเธอกระพริบถี่ ภาพตรงหน้าเริ่มซ้อน ศาลเก่า พระพุทธรูป ลานดิน และเงาร่าง เริ่มบิดเบี้ยวเหมือนถูกน้ำร้อนราดใส่ เสียงกรดบนพื้น เริ่มไหลเข้าหากัน ซ่า แผ่วๆ เหมือนมีสิ่งมีชีกำลังตื่น เศรษฐีนีหอบ ลมหายใจร้อนเผา แต่รอบตัวกลับเย็นเหมือนอยู่ในถ้ำลึกใต้ดิ ช่างอีกสองคนยืนห่างออกไป คนหนึ่งทรุดเข่า มือสั่นรัว เขาทำปากเหมือนจะเปล่งคำ แต่ไม่มีเสียงออกจากลำคอสักพอ อีกคนยกมือไหว้ แต่ทันทีที่เขาชูมือขึ้น ไหล่เขากลับกดลงเอง เหมือนมีแรงหนักมหาศาล ทับจากด้านหลังจนล้มหน้าคั่ว เสียงแตกดังจากกองหิ ดังชัด ดังขึ้นเรื่อยๆ ปัง ปัง เหมือนหัวใจปีศาจเต้นอยู่ในนั้น เศรษฐีนีหันควับ แม้ร่างเธอสั่นจนแทบยืนไม่ได้ เธอเห็นกองหีบกำลังก่อตัว ทีละชั้น ทีละก็ แต่รูปทรงที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่กวนอิม ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นบางอย่างสูง ผ้ายาวลากพื้น ใบหน้าไร้ตา และแขนเรียวยาวผิดรูป เธอกรีดเสียง แต่เสียงขาดกึก เหมือนมีมือปิดคอเธอจากด้านใน เงานั้นหันมาทางเธอ ช้า ลึก และเย็นจนไขสันหลังหด ปลายแขนมัน ยกขึ้น เล็บยาวแหลมเหมือนเศษหิกแหลมคม ขูดอากาศ เกิดเสียง ครืด เหมือนโลหะขูดกับหิก เศรษฐีนีถอย แต่ขาไม่ขยับ เหมือนถูกตรึงด้วยสายโซ่มองไม่เห็น เสียงกระซิบรอบตัว ดังขึ้นอีก ชัดขึ้น เป็นคำที่ไม่สมบูรณ์ ไม่เป็นประโยค แต่ฟังคล้ายคำตำหนิคำทวงถามคำของคนที่เคยถูกทำรา เธอส่ายหน้า พร่ำคำที่ฟังไม่ออก พยายามขอให้หยุด แต่คำทุกคำ เหมือนถูกดูดหายไปในอากาศ ลมหายใจเธอเริ่มขาดช่วง อกบีบรัด เหมือนมีเชือกมองไม่เห็นพันรอบซี่ ดึงแน่นขึ้น และแน่นขึ้น เงาร่างที่จับแขนเธออยู่ ขยับใบหน้าเข้ามาใกล้ จนเธอได้กลิ่นอับชื้น กลิ่นหีบเก่า กลิ่นดินที่ฝังศพ ลอยซึมเข้าจมูก ร่างใหม่ที่กองหีบก่อตัวขึ้น ยกหัวขึ้นช้าๆ เหมือนกำลังตื่นเต็มที่ และเงาทั้งลาน ไหลมาหาเศรษฐีนี เหมือนน้ำสีดำพุ่งเข้าหาเหยื่อ ร่างเธอถูกดึง อย่างแรง ล้มลงกับพื้น หน้ากระแทกดิน เสียงดังตุบ หูอื้อวูบ โลกหมุน ภาพขาดหัว แต่เธอเห็นชัด ก่อนสติจะหลุดไปชั่วครู่ เงาร่างทั้งหมดกำลังกรูเข้าหาเธอพร้อมกัน แขนขานิ้วเงา รวมกันเป็นมวลหนึ่ง ใหญ่ ทะมึน และจ้องจะ มันจ้องจะ กลืนเธอทั้งร่าง เหมือนความมืดกำลังอ้าแขนรับเหยื่อ เศรษฐีนีดิ้น แต่เหมือนร่างถูกถ่วงด้วยหิหนักหลายสิบก้อ แขนเธอขยับได้นิดเดียว เจ็บแปลบถึงกระดูก เหมือนเส้นเอ็นถูกดึงจนเกือนขาด ลานก่อสร้างสั่นแรง จนฝุ่นคลุ้ง กระแทกหน้าเธอ กลิ่นคาวปะปนกับกลิ่นดินชื้น ทำให้เธอหายใจลำบาก คลื่นเงาดำ ไหลท่วมพื้น คืบคลานถึงขาเธอ เย็นเหมือนน้ำแข็ง แต่พอสัมผัสผิว กลับรู้สึกเหมือนเส้นผมพันรอบข้อเท เธอสะดุ้ง พยายามดึงขาออก แต่ผิวตรงข้อเท้า ถูกบีบ แน่น จนเลือดซึก เสียง ครืดคึก ดังก้องรอบลาน เหมือนมีใครล้อผนังหีบออกด้วยเล็บยาวๆ เงาร่างที่ยืนตระหง่านกลางกองหีบ เอียงศีรษะ เหมือนกำลังจ้องดูเธออย่างสงสัย หรืออาจกำลังพิพากษา เศรษฐีนีร้อง แต่เสียงหลัก ขาดฮวก เหมือนถูกตัดทิ้งกลางอากาศ เงาอีกหลายตัว โผล่ขึ้นมาจากกองเศษรูปปั้น แขนยาว คอเบี้ยว ดวงตาเป็นรูมืด เคลื่อนไหวเหมือนหุ่นเชิด หักมุม ช้า แต่เจตนาแน่วแน่ พวกมันล้อมเธอ วงกลมค่อยๆแคบลง เหมือนกับพิธีที่ถูกฝังลืมมานาน ดินใต้ตัวเริ่มยุบ ราวกับมีแรงดูด คล้ายหลุมฝังศพเก่าที่กำลังเปิด เชื้อเชิญให้ร่างเธอจมหา เธอข่วนดิน เล็บหัก เลือดทะลักซึมตามซอกนิ้ว แต่เธอไม่หยุด ความกลัวผลักเธอจนสุดแรง ลมแรงวาบ หมุนวนรอบตัว เหมือนวงพิธีกรรมโบราณ กำลังถูกปลุกขึ้น โดยเลือดของเธอเอง เสียงกระซิบดังขึ้น ฟังเป็นคำมากขึ้น แต่ยังไม่ชัดเจน เหมือนคำสาปที่ยังไม่เสร็จ เสียงซ้อนทับกันไม่หยุด จากหญิง จากชาย จากเด็ก และจากสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เธอเอียงหน้า น้ำตาไหล แต่ทันทีที่หยดน้ำตาร่วงลงพื้น พื้นกลับแตกเป็นเส้นยาว เหมือนหยดนั้น ทำให้บางสิ่งเปิดออกมากขึ้น เงาร่างใหญ่กลางลาน ยกแขนยาวขึ้น ชี้ปลายนิ้วมาหาเธอ ปลายเล็บยาวเหมือนเศษหินที่เพิ่งแตกออก แต่ยังมีเลือดแห้งติดอยู่ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะต่ำๆดังมาจากด้านหลัง แผ่ว แต่ชัด เสียงหญิงชรา หรือเสียงของบางสิ่งที่เก่ากว่าเธอหลายร้อยปี เศรษฐีนีตัวแข็ง ค่อยๆหันกลับ แต่เงาที่จับแขนเธอ บีบแรงขึ้นอีก จนกระดูกกลั่นเบาๆ ใบหน้าที่เธอเห็น ไม่ใช่เงาร่างที่ขยับช้า แต่เป็นหน้า ของรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม ที่ถูกทุบแตกจนไม่เหลือรู แต่หน้าแห่งหีบนั้น กลับเคลื่อนไหว ช้า ลึก และแสดงความผิดหวัง ดวงตาที่ควรเป็นหินทึบ กลับไหวระริก เหมือนน้ำกำลังค้างอยู่ด้านใน และหยดหนึ่ง ไหลลงมาตรงแก้ม ตกลงพื้นดิน และทันทีที่หยดนั้นแตะดิน แรงกระแทกเหมือนฟ้าผ่า ดังสนั่นทั้งลาน เงาทั้งหมด พุ่งเข้าหาเศรษฐีนี เหมือนคลื่นเดียว มาหึก กลืนเธอเข้าไปในความมืด ก่อนที่เธอจะกรีดเสียงสุดท้ายได้แค่ ลมหายใจขาดหัว และภาพทุกอย่างดับวูบ เหลือเพียงเสียง เสียงที่ดังขึ้นจากใต้ดิน เหมือนกำลังเรียกชื่อเธอ ช้า ชัด และใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น จนเหมือนอยู่ตรงขอ เสียงที่ดังจากใต้ดิน กระเส่า เหมือนลอดผ่านร่องกระดูก เรียกชื่อเธอ ทีละพยางค์เหมือนลากดึงวิญญาให้โน้มตาม เศรษฐินีสลึก สติพร่า ลมหายใจเหมือนถูกบีบให้สั้นลง แต่เธอยังคงรับรู้ ว่ามีบางสิ่งกำลังเลื้อยขึ้นมาจากใต้พื้น เธอพยายามยันตัว มือกดลงบนดินชื้น แต่ผิวดิน เต้น เหมือนหัวใจของใครบางคน เต้นตอบกลับมือเธอ เธอชักมือกลับ แต่ไม่ทัน เพราะมืออีกข้าง มือที่ไม่ใช่มนุษย์ ยื่นทะลุดินขึ้นมา จับข้อมือเธอแน่น เย็นเฉียบ เหมือนจับบนน้ำแข็ง แต่เจ็บเหมือนมีเศษแก้วบาดผ่า เธอหวีด แต่เสียงถูกดึงออกจากลำคอ เหมือนมีมือหนึ่งขังเสียงไว้ในอก เศษรูปปั้นรอบตัว เริ่มเคลื่อน ขยับ กระดิก เหมือนฝูงตัวเรือกำลังตื่น ดัง กระทืบ กระทืบ คล้ายกลองศพจากในป่าลึก เงาร่างสูงที่ก่อตัวจากเศษหินเริ่มเดินตรงมา ช้า แต่หนัก ทุกก้าวทำพื้นแยกเป็นเส้น เหมือนใครลากมีดกรีดดิน เศรษฐีนีหายใจฮึบ เลือดไหลตามแผ่นหลัง ไม่รู้ว่าแผลมาจากไหน แต่รู้สึกแสบร้อน เหมือนตัวอักษรบางหย่อ ถูกจานลงบนหนังของเธอ เธอพยายามจะลุก แต่เงาดำคลุมทับ กลิ่นเน่าเก่าแก่ เหมือนศาลร้างที่ไม่มีใครเข้ามาเป็นร้อยปี ห่อคลุมเธอทั้งตัว เสียงลมหายใจ ไม่ใช่ของเธอ แต่ดังอยู่ชิดแก้ม อุ่น ช้า เหมือนใครกำลัง ดม ความกลัวของเธอ เธอกลืนน้ำลาย แต่คอแห้ง เหมือนมีทรายอยู่ในลำคอ เสียงในดินยังคงเรียก แต่ตอนนี้ ฟังชัดขึ้น เป็นสำเนียงรู้จัก เป็นเสียงคล้ายเสียงของ เธอเอง เสียงเรียกชื่อเธอ ด้วยน้ำเสียงเธอ แผ่ว บิดเบี้ยว เหมือนเธอจากอีกภพหนึ่ง เรียกตัวเธอในภพนี้ให้ลงมาเอ มือใต้ดิน เริ่มดึง แรงขึ้น เหมือนกำลังลากเธอลงหลุม ฝ่าเท้าเธอจมเข้าไปในดิน ดินอุ่น และเหมือนมีสิ่งมีชีกำลังขยับอยู่ข้างใน เธอสะบัดสุดแรง แต่พอเงยหน้า รูปปั้นกวนอิม ที่ควรถูกทุบหายไป ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เต็มร่าง แต่แตก ไม่สมบูรณ์ ซ่อมด้วยเศษหินไม่เข้าชิ้น ดวงหน้าเจ้าแม่ เต็มรอยร้าว เหมือนรอยน้ำตาเป็นเส้นยาว แต่ทันทีที่เธอมอง รอยร้าวนั้น ขยับ เหมือนกำลัง พูด เศรษฐีนีสั่น หัวใจเต้นเหมือนจะฉีก เสียงในรูปปั้น ดังออกมา ไม่เป็นคำ แต่เป็นเสียงหายใจแผ่วลึก เหมือนลมหายใจจากโลกอื่น ลอดผ่านช่องแตกทีละชะ เงาที่สูงตระหง่านด้านหลังรูปปั้น ค่อยๆยกมือ ห้อยลงมาช้าๆ เหมือนกำลังปิดทางหนี เศรษฐีนีหันหลัง พยายามวิ่ง แต่พื้นดินคลายตัว เหมือนปากหลุมเปิด ปล่อยไอเย็นจัดขึ้นมา รุมขาเธอไว้ เหมือนนับร้อยนิ้ว ดึง กด ลาก ให้จมลึกลงไปทีละนิ้ว เธอร้อง เสียงแตก ขาดครึ่ง คอชา ลมหายใจแทบไม่มี และทันทีที่ดินยุบจนเกือบถึงเข่า เสียงหนึ่งดังชัด เสียงเดียว ใส แต่แข็ง เหมือนลมตีผ่านหิน เสียงพูดว่า ถึงเวฟของเอแล้ว และรอบตัวเธอ ความมืดทั้งหมด พุ่งเข้าปิดสายตา เหมือนประตูบางหย่อ กำลัง เปิด ออก เสียงลมสงัดลงเหมือนทั้งลานก่อสร้างหยุดหายใจพร้อมกัน ความมืดที่กลืนร่างเศรษฐินีเอาไว้ค่อยๆสลายตัวเหมือนเงาควันหลังฝน เธอลืมตาช้าๆพบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นดินเดิม ไม่เหลือเงาอสูรไม่เหลือเศษรูปปั้นที่เคลื่อนไหว เหลือเพียงลานว่างเงียบงัน และกลิ่นดินที่ชื้นด้วยน้ำตาแห่งใครบางคน เศรษฐีนีพยายามลุกขึ้นเธอสั่นทั้งร่าง บนแขนยังมีรอยนิ้วที่เหมือนถูกบีบไว้จริง เย็นลึกจนถึงกระดูก เธอเงยหน้ามองศาลเล็ก พระพุทธรูปที่เคยหลั่งน้ำตา ตอนนี้กลับนิ่งสงบเหมือนเดิม มีเพียงหยดน้ำแห้งเป็นคราบคล้ายรอยเตือน หัวหน้าคนงานวิ่งเข้ามา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความตกใจ เขาบอกว่าเธอหายไปเพียงไม่กี่วินาที แต่สำหรับเธอเหมือนผ่านไปเป็นชั่วโมง เหมือนทั้งลานถูกตัดขาดออกจากโลก อยู่ในขอบเขตแห่งกรรมที่มีชีวิต เศรษฐินีมองรอบตัว สิ่งที่เธอเห็น ไม่ใช่เพียงลานก่อสร้าง แต่เป็นเงาแห่งการกระทำของตัวเอง การทำลายศาลเก่า การดูถูกความศรัทธาของคนรุ่นก่อน การใช้เงินบดทับหัวใจผู้อื่น เธอยกมือไหว้ศาลเก่า ช้า ลึก จากใจที่เต็มไปด้วยความสำนึก หลังจากนั้นเธอสั่งหยุดการก่อสร้างทั้งหมด ขอให้คนงานช่วยกันซ่อมศาล รวบรวมเศษรูปปั้นอย่างประณีต และสร้างพื้นที่นี้ให้เป็นสวนสงบ สำหรับบูชาแทนการสร้างคฤหาสน์ หลายเดือนผ่านไป สวนเล็กๆกลางเมืองเริ่มเป็นที่รู้จัก ผู้คนมาขอพรบางคนเพียงเดินเข้ามาพักใจ เศรษฐินีกลายเป็นคนใหม่ สีหน้าอ่อนโยน น้ำเสียงนุ่มลง และไม่มีใครเห็นเธอแสดงอารมณ์ผงผางอีกเลย คืนหนึ่ง เมื่อเธอกำลังจุดธูปบูชาหน้าศาล ลมอ่อนๆพัด ทำให้ใบร่วงพลิ้ว และเธอเห็นเงาร่างสูงสงบ คล้ายเจ้าแม่กวนอิม ยืนอยู่ริมสวน ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป เหมือนแสงจันทร์แตะน้ำแล้วจมหายเบาๆ เธอหลับตา ยิ้มบาง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่า เธอได้รับคำอภัย ตั้งแต่วันนั้น ไม่มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นอีก มีเพียงความเงียบ ความสงบ และบทเรียนที่ฝังลึกลงในใจเธอกรรมตามทันเสมอ แต่เมื่อสำนึกจริง ความเมตตาก็ยังรออยู่ เงียบ อ่อนโยน และลึกซึ้งกว่าที่มนุษย์คาดคิด